ลูกดกโตเทคนิคปลูกฝรั่งไส้แดงไต้หวันให้ลูกดกโตไวทันใจทำยังไงนะครับมาดูครับลุง
นี่ตรงนี้เลยเทคนิคเพราะว่า
ครับผม
ลุงต้อง เอ่อมาจากที่มาต้องมาจากกิ่งตอน
กิ่งตอน
ต้องมาจากกิ่งตอนเท่านั้นนะ
กิ่งตอนเท่านั้น
อ่าและจะตอนได้ก็ต้องจากต้นที่เห็นผลผลิตแล้ว
อ๋อถ้าเกิดไม่
ไอ้อย่างเงี้ยก็ถือว่าดกจนต้องเด็ดทิ้งอ่ะเพราะเดี๋ยวเราต้องมาเลือกลูกสวยๆเออเราไว้เนี่ยอย่างเงี้ยไว้ลูกเดียว
<laughs> เด็ด กิ่งคนนี้เราไว้ลูกเดียว สวัสดีครับตะภูพาลุยพาทำวันนี้ตะภูจะพามาดู เทคนิคการ ปลูกฝรั่งไส้แดงให้โตไวต้นเตี้ยลูกดกปลูกในภาชนะไปดูกันครับผม สวัสดีครับลุงเกษตรทำอะไรครับลุงลุง
อ้าวสวัสดีครับ ก็ดูตัดแต่งกิ่งฝรั่งไส้แดง
อ๋อ
ที่ปลูกใส่ภาชนะปลูกอยู่ว่าไอ้กิ่งไหนที่ว่ามัน มันมันอย่างเงี้ยอ่ะกิ่งง่ายๆเงี้ยเราก็ต้องตัดทิ้งนะ
ครับ
ตัดทิ้งเราก็ต้องตัดทิ้งไปตัดแต่งกิ่งไป
ครับผม
อ่าอันนี้เราเรียกว่าปลูกฝรั่งไส้แดง
ในกระถาง
ในกระถางหรือภาชนะปลูก
โอ้โห
อื มเนี่ย
ดีมากเลยแล้วออกลูกไวด้วย
ใช่ใช่
แล้วเกิดว่าเราเราเอาเอาเอาไปกิ่งพันธุ์ไปแล้วนี่เรามัน
คืออย่างเงี้ยลูกค้าเอาไปปุ๊บก็ตั้งแล้วก็รอออกลูกเลย เตรียมห่อเขาก็จะพัฒนาเนี่ยจากเริ่มจากต้นเนี่ยทุกยอดเลยนะจะมีดอกหมดเลยไหม
อืมครับผม ครับผม
เนี่ยดอกเนี่ยดอกนี่จะออก
ครับผม
ธรรมชาติของฝรั่งพันธุ์นี้มีข้อดีคือว่าเขาจะออกดอกจากยอดใหม่
ครับผม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องเกิดจากเริ่มต้นจากการที่เรานำกิ่งมาครั้งแรก
ครับผม
นำกิ่งมามันจะมีเทคนิคอยู่นะ
ครับ
มีเทคนิคอยู่แต่ในเบื้องต้นที่ให้พิสูจน์ให้เห็นว่า ฝรั่งไส้แดงของลุงเกษตรเนี่ย
ออกลูก
สามารถปลูกใส่กระถางได้ ดกติดลูกดกสามารถที่ว่ามีเก็บกินในกระถางได้บางคนไม่มีที่อย่างเงี้ยโอ้
แล้วแล้วต้นน้อยๆพันนี้เราไว้สักกี่ลูกลุงตอนแรกแรกๆอยากเราอืม
เราเริ่มจากเล็กๆก่อนเนี่ยอย่างกระถางขนาดเนี้ย ขอสักประมาณสี่ห้าลูก
พอเอาแค่ลองกินก่อนลองชิมก่อนแล้วแล้วค่อย
ลองกินนะใช่แล้วเห็นไหมเนี่ยหนึ่งลูกสองลูกเนี่ยเราก็ไว้แค่ยอดละลูกสามลูกเห็นไหมเนี่ยสี่ลูก
โอ้ โอ้
ด้านหลังเนี่ยแค่เนี้ย
ติดลูก นี่คือพันธุ์
หงซินปาร่าเป็นฝรั่งไส้แดง
ที่
ที่สุดยอดมากที่สามารถปลูกใส่กระถางได้นี่นี่เห็นปะมาดูตรงนี้นี่ปูนี่ นี่ความดกของเขานะ
ครับ
คือเดี๋ยวเราต้องเด็ดทิ้งอ่ะ
ครับ
ต้องเด็ดทิ้งมีการตัดแต่งเด็ดทิ้งเหลือไว้ยอดละลูกพอ
คือ ลูกพอ
รับประกันความดก ดกมากคือคนไม่มีที่ปลูกใส่กระถางใส่ภาชนะได้เลย
ครับผม
เดี๋ยวอยากจะรู้ยังไงว่าเทคนิคมันมีเทคนิคนะที่จะมาปลูกใส่กระถางมันต้องเริ่มต้นจากการคัดเลือกกิ่งเริ่มต้นจากการตอนกิ่งตอนยังไงดูลูกต้นยังไงที่เราจะตอนมาใส่ตรงเนี้ย นะเดี๋ยวเราจะไปดูกัน
ครับผม
ไปไหมภูไปไหม
ไปครับผมไปเลยไป
อ่ะโอเค
สวัสดีครับลุงเกษตรครับผม
สวัสดีจ้า
วันนี้ผมมาพาท่านผู้ชมมาดูเทคนิค การทำการปลูกฝรั่งไส้แดงไต้หวัน
อืม
ให้โตไวและลูกดก
ครับ
นะครับ เราก็อยากมารู้เทคนิค เทคนิคของมันคือยังไงครับลุง
นี่ตรงนี้เลยเทคนิคเพราะว่า
ครับผม
ลุงต้อง เอ่อมาจากที่มาต้องมาจากกิ่งตอน
กิ่งตอน
ต้องมาจากกิ่งตอนเท่านั้นนะ
กิ่งตอนเท่านั้น
อ่าและจะตอนได้ก็ต้องจากต้นที่เห็นผลผลิตแล้ว
อ๋อถ้าเกิดไม่เห็นผลิตเราตอนไม่
เราจะไม่ตอน
ทำไมครับ
เพราะอะไรเพราะว่าความมั่นใจไงเพราะการตอนเนี่ยจะไม่มีการกลายพันธุ์โดยหลักแล้วจะไม่มีการกลายพันธุ์ไม่มีการเปลี่ยนแปลง
อ๋อ ผ่าน อ๋อ
เวลาผ่านไปหรือยังไงก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงตรงตามสายพันธุ์
ครับผม
ฝรั่งไส้แดงเนื้อในจะต้องแดง
ครับผม
ถ้าฝรั่งไส้แดงเนื้อในขาวแสดงว่าไม่ใช่ฝรั่งไส้แดง
ครับผม
ต้องดูอ้าวคือลุงตอนนี่ตอนกิ่งนี้นะจากต้นนี้นะ
อ่า ครับผม ครับผม
แล้วเราพิสูจน์ว่าเนี่ย ที่ว่าตอนจากต้นที่เห็นผลผลิตแล้วเนี่ย
ครับ
อย่างไรฝรั่งไส้แดงของซินปาร่าของลุงเกษตรเนี่ยนะหนึ่งลูกต้องใหญ่
ลูกต้องใหญ่
เปรียบเทียบกับมือเป็นไงใหญ่ไหม นี่ไงใหญ่นะ
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่เอาเป็นว่าจัดตอนกิ่งตอนกิ่งนี้ไปแล้วเนี่ยเนี่ยนะจากต้นนี้นี่เตรียมที่จะตอนอีกนะตรงนี้ ก็เตรียมที่จะตอนอีกนะ
ครับผม
เพราะฉะนั้น กิ่งที่ไปปลูก ชัวร์เรื่องของ ตรงตามสายพันธุ์
ครับผม
และดกและลูกใหญ่แน่นอน
ครับผม
นี่เดี๋ยวพาพิสูจน์กัน
ครับผม
เพราะความชัวร์เราก็จะดูว่ามันแดงจริงหรือเปล่า
ครับ
นะอ้าวมานี่นี่จากต้นเลยนะ
ครับผม
อืม อ่าจากต้นเลยนะเรามาพิสูจน์กันจากต้นแล้วนี่ดูกันว่าไม่ได้เอากาวมาแปะนะไม่ได้เอาเชือกมาผูกนะดูดิดูดิ ไม่ได้เอาเชือกมาผูกไม่ได้ก็อ้าวพิสูจน์จากต้นเลยเมื่อกี้เรา ผ่าให้เห็นนะฮะนี่ นี่ เอาละ เดี๋ยวเราจะดูกัน เอาแล้วนะ พิสูจน์กันชัดๆไม่ใช่สร้างภาพของจริงๆลุ้นกันเลยลุ้นกันเลยลุ้นกันเลย ฟับ
ว้าวนะครับ สุดยอดครับผม
เนี่ย
สุดยอดครับผม
ฝรั่งไส้แดงเนื้อในจะต้องแดง ถึงจะไม่แดงก็ชมพูเข้ม
ครับ
และข้อดีของฝรั่งพันธุ์นี้คือเม็ดจะรวมอยู่ตรงกลางเล็กน้อยเห็นไหม
ครับ
แล้วก็อีกเด่นหนึ่งคือว่ามีความหนาของเนื้อที่เรากินเนี่ยกรอบหวานๆเนี่ยมันมีความหนา
ครับผม
มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็คือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ลุงคัดเลือกกิ่งพันธุ์
ครับผม
เดี๋ยวก็ไปดูกันว่าเวลา ในขั้นตอนการปลูกใส่ภาชนะปลูกเนี่ยจากกิ่งตอนเนี่ยที่เราตัดไปแล้วเนี่ยมีรากเนี่ย ไปปลูกกันยังไง เดี๋ยวจะพาไปดูนะ
ผู้ชมวันนี้เราก็มาถึงขั้นตอนนะครับผมขั้นตอนที่ว่าปลูกฝรั่งไส้แดงไต้หวันให้ลูกดกโตเทคนิคปลูกฝรั่งไส้แดงไต้หวันให้ลูกดกโตไวทันใจทำยังไงนะครับมาดูวิธีการปลูกก่อนเลยครับผม
อ้าวสวัสดีครับสวัสดี
นี่ลุงเกษตรนะครับแห่งไร่อำนวย
จ้าสวัสดีครับสวัสดี
แห่งไร่อำนวยชัยนะครับผม
ใช่ อันนี้ก็คือว่ามันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่ง
ครับผม
ฝรั่งพันธุ์นี้ก็รู้กันว่าสามารถปลูกใส่กระถางได้แล้วลูกดก
ลูกดก
ดกถึงดกมากแต่ว่ามันก็ต้องมาเริ่มจาก
ดกมาก
เริ่มจากตอนจากกิ่งต้นที่เห็นลูกแล้ว นะตอนจากต้นที่เราเห็นว่าลูกดกแล้วตอนจากต้นที่เราเห็นว่าลูกใหญ่แล้วเนื้อสีแดงแล้วนะก็ได้มาเป็นกิ่งตอนประมาณนี้นี่นี่กิ่งตอนประมาณนี้เห็นไหมรากเยอะเลยเนี่ยดูเนี่ย
ครับผม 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 อืมนี่ครับ อืม โอ้โหดูเนี่ย
เพราะฉะนั้นใครสั่งกิ่งพันธุ์ฝรั่งไส้แดงลุงเกษตรส่งถึงบ้านส่งถึงที่
นี่
จะเป็นกิ่งตอนที่มีรากเยอะแล้วพร้อมปลูกเลย
รากนี้ พร้อมปลูกเลย
อ่าอ่าลูกค้าที่ซื้อกิ่งพันธุ์ของลุงเกษตรไปเราจะมีคลิปวิดีโอ การปลูกลงในกระถางส่งไปให้ดู
ครับผม
นะเป็นการบริการหลังการขายเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในการปลูกฝรั่งไส้แดง
ครับ
ของลุงเกษตรในกระถางปลูกยังไงเริ่มจากวัสดุปลูกก่อน วัสดุปลูกง่ายๆเลยหนึ่งคุณสมบัติคือต้องมีน้ำหนักเบา มีอินทรีย์วัตถุ เพราะฉะนั้นก็คือเราจะใช้มะพร้าวสับเล็กย้ำเลยนะนี่นี่มะพร้าวสับเล็กนี่ผสมกับปุ๋ยคอกมะพร้าวสับ สองส่วน ปุ๋ยคอกครึ่งส่วน
เป็นคอกที่เราหมักและหลุม
เออที่เมาเราเป็นปุ๋ยคอกที่เก่าๆแล้วเนี่ย
หมักแล้ว
นะถ้าไม่มีปุ๋ยคอกบางคนมีมูลไส้เดือนก็ยิ่งแจ๋วไปนะ
ครับ
ก็นำมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน
กัน
นี่คลุกเคล้าให้เข้ากันหน้าตาออกประมาณประมาณนี้
ครับผม
นะย้ำว่าใช้หน่วยตวงอะไรก็หน่วยตวงเท่ากันเอามะพร้าวสับ ยกยกตัวอย่างสองกระถางนี่ ก็ต้องเป็น
สองสอง
ปุ๋ยคอกก็ต้องใช้หน่วยตวงนี้เหมือนกัน
อืมอืม
มะพร้าวสับสองกระถางปุ๋ยคอกแค่ครึ่งส่วนเพราะฉะนั้นสองต่อครึ่ง
อืม ทุกทุกหน่วยตวง
ใช่ทุกหน่วยตวงหลักง่ายๆแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันหลังจากเราคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเนี่ยนะเราก็ต้องทำการตัด
ครับผม
นะทำการตัดเนี่ยตัด ตัดเพื่อเปิดถุงตรงนี้มีต้องมีความระมัดระวังไม่ให้ตุ้มเห็นไหมนี่นี่นี่ฝรั่งกิ่งตอนฝรั่งของลุงเกษตรจะ รากเยอะ นี่รากเยอะครับนี่ฮะเห็นไหมดูรากดูรากก่อนดูรากก่อนโชว์หน่อยโชว์หน่อย รากเยอะเพราะนั้นรากเยอะเนี่ยจะมีผลทำให้การเจริญเติบโตต่อเนื่องและรับรองไม่มีการตาย นะเห็นไหมรากเยอะอ้าวในการปลูกนะครับในการปลูกเราก็เริ่มต้นจาก เนี่ย ก็เริ่มต้นจากเอาวัสดุปลูกเนี่ยใส่ครึ่งใส่กระถางก่อน ใส่แค่ครึ่งหนึ่งประมาณสักครึ่งหนึ่งเนี่ยดูเราก็ใส่กระถางไปเนี่ย ที่เราบอกแล้วนี่เขาเรียกเราเรียกว่าวัสดุปลูกนะแล้วก็กดลงไป กดลงไป กดลงไปนี่กดลงไปเห็นไหม
ให้แน่นเลยฮะ
อ่ากดลงไปพอแน่นมือเห็นไหม เนี่ยพอกดลงไป มันก็จะประมาณสักครึ่งกระถางเนี่ยตรงนี้ทำตรงกลางเนี่ยคุยตรงนี้เป็นแอ่งนิดนึง อ่ะคุยเป็นแอ่งนิดนึง เห็นไหมเราก็จะคุยตรงเป็นแอ่งนิดหลังจากนั้นเราทำโดยการยกแต่ละครั้งย้ำต้องประคองตุ้มตอน มือหนึ่งต้องประคองนะครับเนี่ย มันเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งบางคนปล่อยไว้เดี๋ยวตุ้มจะเคลื่อนต้องรักษาตุ้มไว้ให้ดีนะเห็นไหม เห็นไหมว่าเราวางไป คือระดับตุ้มตอนข้างบนเนี่ยจะต้องอยู่ขอบกระถางไม่ให้อยู่สูงหรือต่ำมากเกินไป เนี่ย เนี่ย จับต้นให้ตรงแล้วไม่ต้องหมุนแล้วนะจับต้นให้ตรงไม่ต้องต่อไปคือการยึดหลักด้วยไม้นี่ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่ง การยึดหลักด้วยไม้เราจะต้องแทงหลักลงไป ข้างๆตุ้มฮะมาดูข้างๆตุ้มนี่แทงไปนี่แทงลงไปตุ๊บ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 เนี่ยข้างๆตุ้มนะ แทงลงไปให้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 สุดกระถางประมาณถึงก้นกระถาง หลังจากนั้นทำการผูกด้วยเชือกการผูกด้วยเชือกก็จะผูกสองจุดด้วยกัน เนี่ยจุดแรกก็คือเหนือขึ้นขอบกระถางนิดนึงการผูกเน้นทำเป็นเงื่อนกระตุกนะ เงื่อนกระตุกนะครับเนี่ยเอาละอ่ะจุดที่หนึ่งเห็นไหมเงื่อนกระตุกจุดที่สอง จุดที่สองก็ จุดที่สองก็ใกล้ๆยอดอ่าใกล้ๆยอดเลยใกล้ๆปลายไม้เลยเนี่ย ในการปลูกเอ่อในการที่จะเราจะ น่ะดึงอ่าดึงให้ให้ชิดให้แนบกับกิ่งนะเห็นไหม ไม้จะต้องแนบกับกิ่งแล้วหลังจากนั้นเราก็ทำเป็นเงื่อนกระตุก เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าเราจะต้องผูกเชือกเพื่อยึดกับลำต้นกับไม้สองจุดจุดที่หนึ่งตรงนี้ นะห่างจากโคนประมาณหนึ่งฝ่ามือจุดที่สอง ห่างจากยอดประมาณหนึ่งฝ่ามือ เนี่ยหลังจากนั้นเราก็ทำการโรยวัสดุปลูกเราเรียกว่าวัสดุปลูกนะเราไม่เรียกว่าดินปลูกเราเรียกว่าวัสดุปลูกเราก็โรยโดยรอบ นะจับประคองต้นให้ตั้งตรงนะโรยโดยรอบโรยวัสดุปลูก โรยไปนะฮะโรยไป โรยไปโรยให้เต็มกระถางโรยให้เต็มกระถาง ย้ำโรยให้เต็มกระถางนี่เราเต็มกระถางแล้วต่อไปทำยังไง นี่ไงพลั่วชั้นดีสำหรับในการปลูกของลุงเกษตรนี่ มือแทนพูดเลยแทงข้างๆนะ แทงข้างๆนะย้ำแทงข้างๆอัดข้างเราเรียกว่าอัดข้างไม่อัดตรงนี้นะถ้าอัดตรงนี้จะไปโดนตุ้มแตกรากขาดตายนี่อัดข้างอัดให้นั่นอัดเข้าไปอัดเข้าไปอัดเข้าไปอัดเนี่ยเนี่ยมือเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอัดเข้าไปอัดด้านข้างนะย้ำว่าอัดนะ เห็นว่ามันพองไปใช่ไหมเติมอีก เติมอีก เติมเข้าไปอีก เอาแล้วก็อัดเข้าไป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 เอาละอันนี้พอประมาณกันเนี้ยเนี่ยนิดนึงเราอย่ากดอย่างนี้นะย้ำอย่ากดอย่างนี้หรืออย่ากดอย่างนี้ทำให้ตุ้มเพราะฉะนั้นเราต้องอัดข้างอย่างนี้เนี่ย เนี่ยเป็นอันว่าเสร็จสิ้น กับการปลูกฝรั่งไส้แดงลงในภาชนะปลูกหรือกระถางสำหรับท่านที่ไม่มีที่นะ สุดยอดมากเลยกับพันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าปลูกใส่ภาชนะปลูกปลูกอะไรได้บ้างใส่เข่งใส่อะไรยังไงแล้วก็มันติดลูกยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะ
นี่ครับ หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วก็ดกพันนี้เลยครับผม
โอ้นี่นะครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่นี่ผูนี่มาดูนี่มาดูนี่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 เราปลูกใส่ภาชนะปลูกนะเนี่ยก็ซื้อตะกร้าพลาสติกตลาดนะใบละยี่สิบกว่าบาทใช่ไหม
อ่า เห็นครับผม เห็นไหมครับ นี่ครับ
ประมาณเท่านี้
เห็นไหมครับผม
ก็สามารถที่จะ
นี่
ไว้ลูกมีลูกกินกับฝรั่งไต้หวันฝรั่งไส้แดงของลุงเกษตรตัวเนี้ย
โอ้โหนี่ดกมากเลยนะครับ
มันดกมากเลยเนี่ยห่อพอลูกเท่านี้เดี๋ยวเราต้องห่อเลยเนี่ยเนี่ยหนึ่งเอานับง่ายๆเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ
โอ้
ตรงนี้สักห้าสิบลูกได้
โอ้โห
ต้นแค่นี้ห้าสิบลูกเอาความสูงเทียบเนี่ย
แล้วเราต้องรดน้ำยังไงลุง
อย่างเงี้ยพอหลังจากปลูกใหม่ๆเนี่ยวันเว้นวัน
โอ้เน้นวันนะครับ
พอเริ่มแตกกิ่งก้านแตกยอดอ่อนอย่างเงี้ยสัปดาห์ละสองครั้ง
เอาไว้ไว้ในร่มก่อนไหมใหม่
ใหม่ๆแนะนำให้ไว้ในร่มสักสิบห้าวัน
ๆสิบห้าวันก่อนแล้วก็มามาตากแดดพัน
อ่า ตั้งแดดเลยตรงเนี้ย
ตากแดดพันนี้เลยนะครับนี่อืม
ตั้งแดดอย่างนี้เลยนะมันเป็นเทคนิคการปลูกฝรั่งไส้แดงลงกระถาง
โอ้โหตกมากเลยนะครับโอ้โหสุดยอดเลย
อ่า เนี่ยเห็นไหมดกความดกเนี่ยเนี่ยนี่ที่เราเห็นเนี่ย
อืม โอ้
ไอ้อย่างเงี้ยก็ถือว่าดกจนต้องเด็ดทิ้งอ่ะเพราะเดี๋ยวเราต้องมาเลือกลูกสวยๆอ่าเราไว้เนี่ยอย่างเงี้ยไว้ลูกเดียวไว้ลูกเดียวเห็นไหมไอ้พวกนี้เดี๋ยวเราต้องเด็ดทิ้ง
<laughs> เด็ดเลย กิ่งพันนี้เราไว้ลูกเดียว
เพราะฉะนั้นเรื่องการที่จะไม่มีฝรั่งกินกับฝรั่งพันธุ์นี้ไม่ต้องกลัวท่านได้มีกินแน่นอนเพียงแค่ปลูกใส่กระถางเพราะว่าเราเริ่มจากการคัดเลือกตั้งแต่กิ่งปลูกกิ่งพันธุ์แล้ว
ก็ได้ ครับผม
เนี่ย
ดูครับดูดูดู ดู โอ้โหสุดยอดเลยดูเห็นไหม
เห็นเนี่ยดูต้นเนี้ยเนี่ยเนี่ย
ดู อืม
ต้นเนี้ยเนี่ยเนี่ยทุกช่วงทุกกลุ่มเลยมั้ย เนี่ยมันดกแต่นี่คือเนี่ยมาดูตัวนี้เขาเรียกออกเป็นเป็นก้อนเลย
โอ้โห
ถ้าภาษาเกษตรเขาเรียกติดลูกเป็นก้อน
ดูเป็นก้อนเลยนะครับ
อย่างนี้เขาเรียกติดลูกเป็นก้อนแต่เราต้องเด็ดทิ้งนะ
ครับผม
ท่านไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ไม่ติดลูกพันเนี้ย เอาเป็นว่า ดกแบบไม่เกรงใจดกโดยสันดานดกลืมบ้านเลขที่เลย
<laughs> สุดยอด
อันนี้นะเนี่ยเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวจะมาปลูกเนี่ยมาดูเนี่ยใส่กระถางอย่างเงี้ยเนี่ยใส่เข่งอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ย
โห
เห็นไหมเนี่ย ต้นนี้ทรงนี้สวยเห็นไหม
อืมทรงสวย
ทรงสวยต้นนี้ส่งกิ่งก้านสาขาดีมากเห็นไหมภูดูมันออกดอกติดลูกทุกยอดที่ออก
โอ้โหเห็นครับชมด้วยป่ะ
มันชัดเจนนะ
ชัดเจนครับผม
ออกดอกติดลูกทุกยอดที่ออก เพราะฉะนั้นอาจจะเปรียบเทียบเนี่ยความสูงเนี่ย
อืม
ความสูงกับลุงเกษตรเนี่ยอันนี้เตี้ยกว่าลุงเกษตรอีกนะ ฝรั่งแค่นี้ ท่านสามารถมีลูกกินได้ทั้งปีปลูกใส่กระถางใส่เข่งอย่างเงี้ย เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีที่อยู่หมู่บ้านจัดสรรอยู่คอนโดทาวน์เฮาส์ตรงนี้ตอบโจทย์ได้เลยเป็นฝรั่งแห่งอนาคต ที่อยากให้ท่านเอาไปปลูกกันครับ
เราก็ได้ความรู้จากลุงเกษตรไปมากมายนะครับเทคนิคปลูกฝรั่งไส้แดงไต้หวัน ให้ลูกดกแล้วก็โตไวคือสูตรลุงเกษตรที่เขาบอกไปแล้วตั้งแต่การคัดเลือกกิ่งพันธุ์นะครับตั้งแต่ต้นพันธุ์แท้แล้วก็ต้นพันธุ์ที่ดกแล้วก็ การปลูกเราก็มาเห็นกันจากว่าปลูกเป็นยังไงแล้วดูกิ่งพันธุ์นะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณลุงเกษตรมากลุงเกษตรมีอะไรฝากบ้างครับผม
ครับอันนี้อยากจะฝากไปยังท่านที่ได้ติดตามคลิปวิดีโอตอนนี้อยู่นะฮะ คือว่าถ้าท่านอยากจะปลูกฝรั่งอยากจะกินฝรั่งชอบกินฝรั่งขอแนะนำฝรั่งไส้แดงลุงเกษตรครับ ฝรั่งพันธุ์นี้รับประกันนะครับนี่ฮะ แดงกรอบอร่อยทั้งลูกและข้อสำคัญปลูกใส่ภาชนะปลูกหรือปลูกลงกระถางได้ ท่านที่ไม่มีที่นะครับไม่มีที่อยู่หมู่บ้านจัดสรรคอนโดฮะตรงนี้ท่านจะมีฝรั่งกินตลอดทั้งปีและเป็นฝรั่งพันธุ์นี้ครับ
สุดยอด
เพราะฉะนั้น ฝากไปด้วยนะครับ
ลุงทุติดต่อติดติดต่อได้ที่ไหนครับผม
อ่าติดต่อมาได้นะครับเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรนะครับนี่ฮะนี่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 ครับ ศูนย์เก้าสอง
Facebook
แปดหกสี่เจ็ดเก้าหกสามหรือทาง Facebook นะครับติดต่อที่ Facebook ไร่อำนวยชัยนะฮะ
เทคนิคดีๆความรู้ที่ YouTube ช่องไหน
ลุงเกษตรครับ
นะครับ เขาลุงเกษตรเขาจะมีอยู่ห้อง YouTube แล้วก็เข้าไปติดตามเข้าไปเบอร์ ที่ Facebook ที่ YouTube ก็ไปฝากติดตามลุงเกษตรด้วยนะครับก็คลิปนี้ตะภูก็ประมาณนี้ขอบคุณลุงเกษตรที่ให้ความรู้ลุงตะภูมากมายขอบคุณมากมายครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
สุดยอดเลยครับผม
อืม